ครับสวัสดีเพื่อนท่านครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดคันนี้ก็เป็น Mazda 3 นะครับก็เป็นเครื่อง 2,000 นะตัวท็อปซันรูฟนะครับเมื่อวานเพิ่งลงไปนะครับลงปุ๊บลูกค้าก็คุยกับน้องเซลล์เลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ลูกค้านะผมบอกก่อนลูกค้าอยู่ประเทศเกาหลีนะครับดูผ่านทาง Facebook มานะครับแล้วก็ลูกค้าถามมาหลายคันแล้วนะครับแล้วพอดีทุกคันที่ลูกค้าถามมาก็ขายหมดขายหมดนะครับพอคันนี้ลงปุ๊บลูกค้าเลยรีบเลยครับติดต่อผ่านทางน้องเซลล์มานะครับแล้วก็โอนมัดจำเรียบร้อยแล้วนะย้ำอีกทีลูกค้าอยู่เกาหลีนะครับแล้วเดี๋ยวภายใน2วันนี้นะเดี๋ยวลูกค้าจะโอนเงินเต็มจำนวน 200,000 กว่าบาทครบเลยนะอันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้ส่งรถให้ที่จังหวัดอุดรนะครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับตามที่บอกกับลูกค้าและเดี๋ยวจัดการเก็บรถให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอุดรให้เรียบร้อยนะครับต้องกราบขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะย้ำอีกทีนะครับนี่คือความเชื่อมั่นนะครับที่ลูกค้าให้กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยนะครับต้องกราบขอบคุณจริงนะสำหรับผมนะครับก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าก็อยู่ฮ่องกงนะครับอยู่นิวซีแลนด์นะก็หลายท่านมากอยู่ต่างประเทศกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็ติดตามดูทาง Facebook นะแล้วก็เชื่อใจมั่นใจในตัวปภพยิ่งรวยตัวผมเองนะผมบอกกับเพื่อนๆนะครับการทำเต็นท์รถของปภพยิ่งรวยสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ให้กับลูกค้าคือความจริงใจต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับส่วนเรื่องกำไรเป็นอันดับรองนะเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ครับซื้อรถกับเต็นท์ปภพยิ่งรวยนะครับจัดการดูแลให้กับท่านอย่างเต็มที่นะครับโอเคนะครับกลับขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆนะครับปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะ Mazda 3 ลงปุ๊บขายปั๊บภายในไม่ถึง1วันนะโอเคครับกลับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ